แล้วสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะคะ มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซึมบีดา
โอ้แม่หลงทางมัน
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวามาแล้วพ่อจ้าชุดโกโกวา ที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซึมมีดา
อืม
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่พ่ออยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซึมมีดา มาแล้วลูกจ้าพอโกโกวาที่หนูอยากได้พอโกวาที่หนูอยากใส่แม่วันหนึ่งมันจะมีตลาดนะอยู่ข้าง ข้างปั๊มน้ำมันแม่
จ้ะ
มีไหม
มีค่ะ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโก แม่จ๋าเปิดเพลงให้หนูหน่อยได้ไหม
เปิดยังไงก็อัดคลิปอยู่เปิดได้ไง
ไม่ หนูไม่อยากอัดคลิปแล้ว
เหรอบ๊ายบาย
ขอเปิดเพลงก่อนนะคะ